สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ลงมาดูทุเรียนก่อนนะคะ มาชมทุเรียนก่อนนะคะ ชมสวน อ่า หลังบ้านก่อนนะคะ สวนหย่อมน้อยๆนะคะ เป็นสวนหย่อม เป็นสวนหย่อมต้นไม้นะคะ ไม่ใช่สวนหย่อม อ่า ดอกไม้นะคะ คือก็เป็นผลหมากรากไม้นะคะ นี่ นี่ก็คือต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ นี่ก็คือว่าน โอ้โห เห็นไหม ว่านมดลูกโตเร็วจังเลย เพิ่งปลูกนะคะ นี่เรามาดูทุเรียนกันนะคะ โอ้โห กล้วยนะคะ กล้วยเครือใหญ่แล้วนู่น เริ่มจะแก่แล้วกล้วย โอ้ กล้วยจะได้ขายแล้วนี่ นี่กี่เครือละ กล้วยเครือนี้ก็ถูกต้นมะพร้าวเลย เกือบต้นมะพร้าวหัก โอ้ทุเรียน ทุเรียน อ้าว อุ้ยทุเรียนต้นนี้เป็นดอกแล้วเหรอนี่ ป้า เป็นดอกแล้วนะคะนี่ อุ้ยมีสามดอก มันจะเป็นลูกให้หรือเปล่าเนาะ ทำไมถึงเป็นแค่นี้เนาะ โอ้ ออกดอกแล้วนะคะ นี่ อ๋อ เกือบไม่รู้ ตัดต้นกล้วยวันนั้นเกือบถูก โอ้ย เป็นดอกแล้ว เรามาดูต้น มาดูต้นนี้ ต้นนี้เป็นหรือยังหนอ โอ้ ต้นนี้สูงนะคะ สูงแต่ยังไม่เป็น โอ้โห นู่น ต้นนี้สูงมาก แต่ยังไม่เป็นดอก อือหือ แต่ต้นนั้นทำไมถึงเป็นเร็วจังเนาะ อ๋อ มันแล้วแต่ต้นหรือเปล่า เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านไหนที่เคยมีทุเรียนนะคะ โอ้ย ช่วยบอกหน่อย ทำไมมันถึงเป็นก่อนเพื่อนต้นนี้ อะ ต้นนี้ใหญ่ยังไม่เป็นเลย ทั้งๆที่ต้นนี้ปลูกทีหลังนะ มันทำไมถึงเป็นเร็วจัง ต้นนู้นปลูกก่อนยังไม่ได้เป็นเลย โอ้ มีโอกาสลุ้นต้นนู้นนะคะ นี่ เป็นดอกแล้ว ตัวนั้นร่วงไปแล้ว สงสัยถูกไอ้ใบกล้วย อ๋อ หรือว่ามันร่วงเอง นี่ อ๋อ มันร่วง โอ้ มันร่วงนะคะ แล้วก็มีอยู่สาม เอา เรารอลุ้น ยังดียังมีความหวัง ที่จะได้กินทุเรียนแล้ว เอาอะไรฉีดนะคะ เอฟ ซี เอาอะไรฉีดไม่ให้มันร่วงนะคะ ฮอร์โมนหรือเปล่าคะ โอ้ยต้องไปหาฮอร์โมนมาฉีดแล้ว ไอ้ต้นนั้นก็ดูใบ อะไรแมลงกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องหา อะไรมาฉีดแล้ว ดอกร่วงแล้วนี่ เอาไปดูต้นนี้ เป็นแค่ต้นเดียวนี่บอ มาดูต้นนี้ต่อนะคะ ต้นนี้ต้นใหญ่ อะไรอะไรรังอะไรเนาะอยู่ข้างบนนั้น ยังไม่ได้เป็นเลย โอ้ยไอ้นี่ก็กระปอม กระปอม โอ้โห ไปแล้ว ต้นนี้ยังไม่ได้เป็นนะคะ อ้าว มันจะเป็นอะไรนี่ ยอดมันถึงไม่ถึงไม่สวยเท่าไหร่เนาะ โอ้ยรังอะไรเนาะรังหนูมั้งนู่น โอ้ยสงสัยรังหนู หนูก็ไปทำรัง ต้นนี้ยังไม่เป็นเนาะ ยังไม่เห็นเลยต้นนี้นะคะ โอ้ยังไม่เห็นลูกเลย อ๋อต้นนั้นเป็นเร็วมาก ทั้งๆที่ต้นนี้ปลูกก่อนนะ ต้นนั้นปลูกทีหลัง โอ้ แล้วแต่เนาะ นี่ยังไม่เห็นลูกเลยต้นนี้ อ่าไม่ใช่ลูกดอก มันเป็นดอกเนาะ อันนั้นคือมันเป็นดอกนะคะ เราพูดผิดดอกทุเรียน ทุเรียนเริ่มเป็นดอกแล้ว ต้นนี้ทำไมถึงไม่ยังไม่เป็นทั้งที่ต้นใหญ่กว่า อืม เริ่มเป็นดอกแล้ว นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู โอ้ ไปดูต้นนั้น มันก็มีอยู่หลายต้นนะคะ รวมทั้งหมดก็ประมาณ อ่า สิบต้นนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้คงยังไม่เป็นหรอก เพราะว่าเพิ่งเพิ่งได้สามปี นะคะ ต้นนี้ ยังไม่เป็นหรอกเนาะ อ๋อทุเรียนนี้ไม่รู้เขาดูแลรักษายังไง พอขึ้นไปโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็ไม่รู้อะไรไปกัดยอดเนาะ โอ้แมลงชอบมากเนาะ ต้นนั้นก็เหมือนกันแมลงชอบมากมากเลย ชอบขึ้นไปกัดยอด หนูยอดซะเหลืองเลย โอ้ เราต้องต้องได้ดูแลนะคะ กล้วยก็เริ่มเครือใหญ่แล้ว อืม อันนี้ก็คือผักหวาน ผักหวานก็โตเร็วเหมือนกัน เราใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะคะ ผักหวานเราก็จะโตเร็ว นี่คือว่านจอด เดี๋ยวว่านจอดไปกินก่อน นี่คือว่านจอดนะคะ นี่เราจะเอาไปกินนะคะ กินเป็นหัวสดๆเลยนะคะ อ่า คือว่าย่าเป็นกระเพาะนะคะ ก็ต้องกินว่านจอดนะคะ เคี้ยวกินเลยค่ะ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็กลืนกิน หัวสดๆเลยนะคะ จะรู้สึกเย็นท้องนะคะ เย็นท้องแล้วก็รู้สึกดีมากเลยนะคะ นี่คือมะพร้าวไฟ มะพร้าวไฟก็โตเร็วๆนะคะ ต้นเงาะนะคะ ต้นเงาะแต่ละปีปีนี้ดกดก ปีหน้ายิ่งจะดกเนาะ นะคะ เก็บผักไปกินกับ ป่น เก็บผักไปกินกับป่นก่อนนะคะ วันนี้จะป่นกบน้อยนะคะ โอ้ยผักยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากที่ช่วยดูคลิปให้ค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามคลิปใหม่ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ